สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมอัดเสียงโปรแกรมหนึ่ง เป็นโปรแกรมที่น่าใช้มากครับ ลองดูแล้วกันนะครับ
ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการลงโปรแกรม Cool Edit Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาลงโปรแกรมกัน นะครับผม ง่ายๆนะครับ การติดตั้งนะครับ อันนี้ไปที่ Escape Continue Next นะครับ แล้วก็ Next อีกครับ Next อีกครับ Next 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 ไปเรื่อยนะครับ ใช้เวลาสักพักนะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับ โปรแกรมไม่ใหญ่มากครับ ใช้เวลาไม่นานครับ นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับfinish เรา exit ออกนะครับ อันนี้เราตอบ yes นะครับ อันนี้เรา yes นะครับ ขึ้นมาหน้าต่างนี้เรา keep นะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้าต่างนี้แหละ นะครับ เราไปที่ crack ก่อนครับเราต้อง crack ก่อนครับ ถ้าไม่ crack นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ฟังก์ชันได้ไม่ครบนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็มา agree โอเคครับ install นะครับ ก็เท่านี้แหละครับ เปิดโปรแกรมมาใหม่ได้เลย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเนี่ยครับ ทดสอบการอัดเสียงกันดีกว่านะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเลยครับ เลือกตัวไหนก็ได้ครับ เอาโอเคเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองบันทึกเสียงกันนะครับ เสียงผมก็จะเป็นมันจะมีสัญญาณขึ้นลงตามนี้เลยนะครับ เวลาเราพูดหรือว่าอัดเสียงบันทึกเสียงในห้องประชุมหรืองานไหนที่เราบันทึกเสียงอัดข่าวมาอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราหยุดพอแค่นี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เบื้องต้น เสียงผมก็จะเป็นมันจะมีสัญญาณขึ้นลงตามนี้เลยนะครับ เวลาเราพูดหรือว่าอัดเสียงบันทึกเสียงในห้องประชุมหรืองานไหนที่เราบันทึกเสียงอัดข่าวมาอะไรก็ได้นะครับ ผมหยุดแค่นี้ก่อน ทีนี้ ช่องที่ว่างๆเนี่ยนะครับ ตรงช่วงอย่างเงี้ย เราสามารถตัดออกได้นะครับ เราเอาเมาส์ไฮไลท์ได้เลยนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากครับ คลิปนี้ผมจะสอนแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ การบันทึกเสียงแล้วก็เซฟไฟล์แค่นี้เองนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งาน อื่นๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ส่วนนี้สมมติเราได้งานหมดแล้วเราอาจจะเซฟไฟล์ละอันนี้งานเราเสร็จแล้วสมมติว่างานเราเสร็จแล้วเราเอาแค่นี้ เรามานี่ครับ save as เหมือนเซฟไฟล์งานทั่วๆไปเหมือนที่เราใช้พวกWord Excel ทั่วๆไปเลยครับอันนี้เราก็ตั้งชื่อเลยครับเป็นอันนี้เป็น test ก็ได้test นะครับ test นะครับ แล้วเราก็เซฟไฟล์ไว้นะครับ โอเคครับผม ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ